อืม
Stop, bro. Do something what's up? Bro, who you looking at like that, bro? Who you looking at like that, bro?
เนี่ยฮะ รายการเหล่านี้
Somebody's getting again. Welcome back, guys. We're back at this shithole again. Follow me on Instagram. I'm popping it right now. Give me that extra support. I just dropped the
อ่า รายการเหล่านี้นะครับ มันเป็นรายการแกล้งนะครับ เป็นการแกล้งนะครับ เพื่อทำให้คนโกรธ ทำให้คนโมโห
What's up? So fucking weird. You good? You need something? That's just lost for real.
เห็นไหมฮะ มันเป็น
What's up? So fucking weird.
อ่า มันเป็นรายการที่แกล้งกันทำให้คนโกรธนะครับ แล้วคนที่ไปแกล้งอ่ะ บางทีเขาก็รู้ บางทีเขาก็ไม่รู้นะครับ ว่าสถานการณ์ของคนคนนั้นเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของกลุ่มคนที่เคยมีประวัติเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช คุณรู้ไหมครับว่า กลุ่มคนเหล่านั้นน่ะที่ถูกนำตัวเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช บางคนน่ะ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้มีอาการทางจิตนะครับ เขาสติดีสมองดีทุกอย่างนะครับ แต่ทางบ้านน่ะพาเขาไปนะครับ เพื่อที่ว่า อยากจะควบคุมพฤติกรรมเขา ซึ่งบางคนเนี่ยเขาหยุดพฤติกรรมที่ไม่ดีมาเป็นระยะเวลานานมากนะครับ ทีนี้เนี่ย การไปล้อเล่นอย่างนั้นน่ะ คุณรู้ไหมครับว่ามันจะเกิดความสูญเสียอะไรบ้าง หนึ่ง ชีวิต สอง ทรัพย์สินนะครับ อ่า เอาง่ายๆเลย หนึ่ง ทรัพย์สิน สอง ชีวิตนะครับ ซึ่งบางคนนะครับ ที่เขา เห็นภาพเหตุการณ์นะครับ อย่างผมเนี่ยเห็นภาพเหตุการณ์ในหมู่บ้าน เห็นลักษณะกลุ่มคนนะครับนะ ที่มีการโทรศัพท์ ชอบชวนมาให้ชวนแม่ผมเนี่ยไปเล่นไพ่เล่นการพนันนะครับ เหมือนกับวิธีการหลอกลวงไปปลดทรัพย์นะครับนะ ก็พูดกันภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือพยายามพยายามปล้นบ้านนะครับ โดยวิธีการที่ ละมุนละม่อม ไม่กระโตกกระตาก ไม่ต้องใช้อาวุธปืนเข้าไปจี้ปล้นนะครับนะ แล้ว คุณรู้ไหมว่า ผมอะ ต้องการอยากได้เครื่องมือนู้นเครื่องมือนี้เครื่องมือนั้นนะครับ ในการทำมาหากินในการปกป้องครอบครัวนะครับ ปกป้องพ่อแม่ผม คุ้มครองพ่อแม่ผม พ่อแม่ผมก็ไปฟังพวกชาวบ้านนะครับ เห็นไหมครับว่าในในวิดีโอผมมันจะมีกลุ่มคนที่ แอบเล่นการพนันกันนะครับ แล้วก็มีเด็กวัยรุ่นแอบเล่นการพนัน แอบค้าขายยาเสพติด แอบเสพยาเสพติด จนผม แล้วก็มาขับรถเสียงดังก่อกวนผม ทำให้ผมต้องบุกเข้าไปถ่ายทำวิดีโอ เพื่อนำมาใช้เป็นหลักฐาน และผมก็ไม่ลบจนถึงณปัจจุบันนี้ รูปภาพเหล่านั้นมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด และคุณรู้ไหมครับว่าการละเล่น ในใน YouTube ที่คุณเห็นเมื่อกี้ อย่างผมเนี่ยลงมาทำงานที่กรุงเทพ ขับโบ๊ท ขับไลน์แมน และการละเล่นอย่างนั้นนะ ก็ถูกนำมาใช้กับผมบนเส้นทาง ถนนท้องถนน ถ้าเฉียวชนกันผมไม่ตายนะครับ ก็จะมีกลุ่มลักษณะ แบบพยายามทำให้ ถูกระงับแอป ก็คือทำให้ผมลงไปทะเลาะวิวาทด้วย บางคนนะครับ พอผมรู้ตัวปุ๊บ ผมไม่ลงไปทะเลาะวิวาทด้วย ก็จะขับรถตามหลัง ตามจี้หลัง ตามตูด ตามอะไรมานะครับ แล้วก็มา ทำลักษณะโรคจิตใส่ บางคนขับตามหลังมาก็ด่านะครับ แต่ว่าสภาพแวดล้อมไม่เป็นพยานให้ เพราะว่า บางคนก็ไม่รู้เรื่องนะครับ บางคนก็ขับตามกันมาเป็นกลุ่มเพื่อที่จะมาเป็นพยานเท็จนะครับ แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับ พอเวลาผมหันไปถามปุ๊บ เมื่อกี้พี่ด่าอะไรผม เขาก็จะบอกว่าไม่ได้ด่า ไม่ได้ด่า ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะไม่มีใครเป็นพยานให้ผม แล้วผมลง YouTube ไว้อย่างเงี้ย ลักษณะเนี้ย ซึ่งมันเป็นปัญหานะครับ ซึ่งมันผมพยายามอธิบายเกี่ยวกับปัญหาทางบ้าน แล้วก็พยายามอธิบายเกี่ยวกับปัญหาทางสังคมตอนที่ผมหนีลงมานะครับนะ ในหลายๆครั้ง ซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทางบ้านพยายาม ให้ผมรับประทานยาโรงพยาบาลจิตเวช และผมไม่รับประทานนะครับ เพราะว่ารับประทานแล้ว <coughs> นะครับ จะมีลักษณะอาการเออๆ เหมือนกับเด็กปัญญาอ่อนเดินเสื่องช้านะครับ มีลักษณะอาการคล้ายกับคนซึมเศร้านะครับ แล้ว บางครั้ง ผมโวยวายขึ้นมาว่าไม่อยากให้แม่ไปเล่นไพ่ หรือโวยวายขึ้นมาว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยกระทำความผิดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ค้าขายยาเสพติดอย่างนู้นอย่างนี้งั้น เขาก็จะนะโทรแจ้งตำรวจ โทรแจ้งกู้ภัย โทรแจ้งอนามัย มาล็อกตัวผม เอาตัวผมไปโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ ซึ่งไม่ไปตรวจสอบ ดังนั้นรูปภาพที่พวกคุณเห็นน่ะ ที่มีเด็กวัยรุ่นเล่นไพ่อะนะฮะ เล่นกันทุกวัน สมัยนั้นน่ะ รวมหัวนั่งกินเหล้ากันนะครับ ทุกวันนะครับ แล้วก็แอบค้าขายยาเสพติด แอบเสพยาเสพติดนะครับ นะ ไอ้วันที่ผมบุกเข้าไปถ่ายอ่ะ มันก็เอายาเสพติดซ่อนในใต้ผ้า วงไพ่ ผ้าที่มันมีไพ่อยู่บนบนบนผ้านะครับ มันก็ซ่อน มันก็ซ่อนซ่อนกัน เพราะมันเห็นกล้องผมนะครับ มีทั้งในบ้านครูนันนะครับ บ้านครูนันวันนั้นที่ผมบุกเข้าไปถ่ายนะครับ ก็จะมีลูกครูนัน แล้วก็มีเด็กตัวดำๆที่ด่าผมนะครับ อย่าถ่าย อย่าถ่าย หันหนี หันหนี ประมาณนั้น แล้วลักษณะคำพูดของเขาเป็นลักษณะที่รุนแรงกับผม แต่ในคลิปวิดีโอมันเป็นเสียงที่ไม่รุนแรงนะครับ ผมก็เอะใจว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันดูแล้วมันมีลักษณะแปลกๆนะครับ เหมือนกับมีการตัดต่อเสียงนะครับ <coughs> แล้วนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งเป็นหลานของลุงเคียนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ เป็นหลานของลุงเคียนะครับ ซึ่งคนเนี้ยเขาตอนที่ผมกลับไปที่บ้านตอนที่ออกจากงานโฮมโปรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ผมก็ไปตกกบกับน้องคนเนี้ยนะฮะ และน้องคนเนี้ยเขามีลักษณะแปลกๆนะครับ นะ ตอนตกกบ ไปวางเบ็ดกลางทุ่งนาเพื่อเพื่อจับกบนะครับ แล้วมันได้เยอะ แล้วผมก็ไปกับน้องทุกวัน จนผมสังเกตเห็นว่าน้องเขามีลักษณะแปลกๆนะครับ ผมก็เลยถอยห่างออกมา ถอยห่างออกมา ก็เลยอยู่แต่ในบ้านนะครับ ไม่ออกไปยุ่งวุ่นวายกับใคร จนกระทั่งวันนั้นที่ผมไปที่บ้านครูนันนะครับ ที่ผมทำวิดีโอไว้ในในเฟซนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้อืมอืมอืม อืม อืม อันเนี้ยเป็นปีที่ผมหนีลงมากรุงเทพ แล้วผมมาขอข้าววัดกินนอนข้างถนนนะครับ หน้าตาก็เลยโทรมนะครับ ข้าวได้นิดเดียว น้ำได้ขวดสองขวดทั้งวันนะครับ และขวดเล็กนะครับ ขวดขนาดนี้ แล้วผมก็เดินเดินทางในระยะไกลนะครับ เดินวนไปวนมานะครับ นะฮะ มันก็เลยผอมนะครับ อันนี้ตอนเป็นตอนที่กลับมาอยู่บ้านนะครับนะ ก็ทำกับข้าวกินเองนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับนะ อืม อืม อันนี้ก็เป็นเฟซผมอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเฟซตอนที่ก่อนที่ผมว่าจะถูกจับเข้าวัดท่าพุ อันนี้เป็น เป็นเฟซที่ผมถ่ายทำไว้ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นกิจกรรมออกมาตกปลา นะครับ ทำความสะอาดนะครับนะ ทำความสะอาด พื้นป่านะครับนะ เก็บกวาดขยะในป่า เผาขยะในป่านะครับ ผมเรียนผมศึกษาวิชา โรคจิตเวชนะครับ ผ่านทาง สื่อพวกนี้นะครับ พฤติกรรมมนุษย์สื่อพวกนี้นะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้ ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ในอนาคตนะครับ เมื่อเวลาพ่อแม่ผม จากผมไปแล้วนะครับนะ ผมจะต้องมีงานมีเงินนะครับ มีเครื่องมือทำมาหากินที่ครบนะครับ แล้วสามารถแข่งขันนะครับ ในการทำงาน สามารถ ใช้ป้องกันตัวได้นะครับนะ จากภัยอันตรายต่างๆนะครับ อืม อืม ก็ อืม เนี่ยฮะ อันนี้เป็นตอนที่น้องเขาเนี่ยมีปัญหากับผมนะครับ น้องหลังบ้านนะครับ ในวงไพ่ที่ผมบอกนะครับ แล้วพยายามจะเอาปืนยิงผมนะครับเนี่ย อืม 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 แล้ว การที่ผมบอกไปอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยว่า เด็กพวกเนี้ย มันฉลาดนะครับ มันก็จะเอาอาวุธปืนไปซ่อนนะครับ ผมบอก คือเล่ห์เหลี่ยมคนนะครับ คุณพอจะเข้าใจพอจะทันนะฮะ นะ เล่ห์เหลี่ยมคนเกี่ยวกับวิชากฎหมายนะครับ นะ นี่ และเด็กเหล่านี้มีพฤติกรรมค้าขายยาเสพติดนะครับ นะ ดูจากรอยสักครับ รอยสักเต็มตัวเลยนะครับ นะ อันนี้มีปัญหากับขี้เมานะครับ บ้านตรงข้ามนะครับ อันนี้เป็นแม่มานั่งเล่นไพ่นะครับ ซึ่งเขาเล่นกันตั้งแต่ปีห้าสิบนะครับ เป็นช่วงก่อนที่ผมจะเข้าเรียนกศน.เกษตรวิสัยนะครับนะ อืม อืม ช้ามากนะครับช้ามาก ไม่ทันกินนะครับนะ อืม เนี่ยอันเนี้ยผมก็ต้มน้ำฝนกินนะครับผมทำอาหารกินเองนะครับนะ ต้มน้ำฝนกินนะครับ เพื่อใช้รักษาสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับนะ ไปไหนแล้ววะ อืม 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 นี่เข้ามาก็ไม่เห็นคนตัดไม้นะครับ นี่นะ เนี่ยครับ อืม เนี่ย อืม อืม
ว้า ฮะ ถ่ายวิดีโอนี่ ถ่ายวิดีโอเป็ด
อืม อืม เห็นไหมฮะอันนี้ <laughs> พอเมื่อกี้ผมบอกเห็นไหมฮะ ผมถึงบอกไงว่าโทรศัพท์ผมมีลักษณะแปลกๆอันนี้เป็นเส้นทางก่อนที่จะเข้าไปไปไปตรวจดูนะครับ บุกเข้าไปนะครับ แล้ว แล้วตอนที่นะครับเข้าไปนะครับ ก็ ผมก็แกล้ง
ออกมาแล้วครับพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออก เป็นอย่างตามที่คาดครับ เล่นไพ่ ยืม ขอบุหรี่สูบครับยืมยาพันสูบ ขอขอบุหรี่มันยาเส้นพันปุ๊บ แล้วก็ยืมไฟแช็กไฟแช็กก็ไฟลอยครับไฟตับ
ฮะแล้วไอตอนที่ผมเข้าไปอะนะครับตอนที่ผมเข้าไป น้องๆเขาเอาหลอดยาม้าฟอยยาม้าซ่อนใต้ผ้านะครับนะพอเห็นนะครับเห็นรถมาปุ๊บเขาเอาซ่อนทันทีเลยนะครับ ซึ่งกล้องมันไปถ่ายไม่ทันแล้วผมจะไป เนี่ยใต้ผ้าเนี่ยครับผ้าสีน้ำตาลเนี่ย แล้วผมจะไปไอ้นี่ไม่ได้ นี่ครับก็จะมีน้องคนนี้แล้วก็อันนี้ลูกลูกคุณนันอีกคนนึงจะนั่งทางนี้ครับ นั่นนะฮะคือหลานลุงเคียนะครับ นี่คือตอนที่ผมลงมาอยู่กรุงเทพนะครับอันนี้เดินดมกาวเลยนะครับเห็นไหม ไม่ใช่ถุงข้าวนะครับ กาวนะครับนะ อืม อืม แล้วคุณดูนะครับว่า ลักษณะ อันนี้บ้านผมนะครับ แล้วลักษณะพฤติกรรม คนที่ปล่อยมานะให้มาเดินใกล้ๆผมเหมือนกับพยายามแบบเฮ้ยมึงรู้จักคนนี้หรือเปล่าคือ กูก็ไม่เข้าใจนะว่าพวกมึงทำกันทำทำเพื่ออะไร นะครับ แล้วก็ เหมือนกับพยายามที่จะจับผมนะครับ แล้วผมอ่ะก็มีพฤติกรรมกินข้าววัดขอข้าววัดขอน้ำขอนมขอขนมนะครับในอาณาเขตพื้นที่ตรงเขต สนามหลวงนะครับผมขอเกือบทุกวันนะครับ ผมหิวผมก็เดินเข้าไปขอนะครับ ขอได้ไม่ได้ผมก็เดินเข้าไปขอนะครับ แล้วผมก็ออกมาผมก็นอนข้างถนนนะครับคนแถวนั้นจะเห็นหมดนะครับ ส่วนพวกค้ายาพวกเสพยาพวกดมกาวที่เดินเข้ามาใกล้ๆผมผมก็จะเดินหนีนะครับหรือไม่ก็ถ่ายทำวิดีโอไว้นะครับ เพื่อใช้ปกป้องนะครับ ป้องกันการถูกตำรวจมาจับนะครับโดยที่พี่น้องประชาชนนะครับในอาณาเขตพื้นที่แถวนั้นอาจจะไม่รู้ว่าผมมีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดผมไม่ใช่คนเร่ร่อนไม่ใช่คนไร้บ้านนะครับ นะแล้วการที่ผมเข้าไปขอข้าววัดหลวงขอข้าววัดแถว ข้างสยามพารากอน ผมเข้าไปผมก็ไปขอข้าววัดผมก็ไปพูดจาในลักษณะที่ ไพเราะนะครับพูดจาเพราะนะครับดีมากเหมือนกับที่พี่หมอปลาเขาบอกอะครับนะว่า เมื่อคืนที่ผมถ่ายทำวิดีโอไว้ ที่พี่หมอปลาบอกว่าเด็กคนนี้นะครับอยู่ที่นี่ดีมาก ไอ้เจ๊กนะครับไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กนะครับเด็กคนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากอยู่ที่นี่ดีมากพูดจาเพราะมากนะครับ แต่ไปหลอกแม่เอาข้าวเหนียวมาคือจริงๆแล้วอ่ะไอ้ข้าวเหนียวนั้นอ่ะ ผมจะอธิบายนะครับคือผมไม่ได้ไปหลอกผมแค่ไปบอกว่า อ่า แม่ขอข้าวเหนียวหนึ่งถุงผมจะเอาเอาไปให้พี่น้ำฟ้า อ่าเผื่อพี่น้ำฟ้าอยากกินนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเข้าไปอยู่ไปพักอาศัยในบ้านเขาผมเข้าไปเล่นไปพักผ่อนสมองในบ้านเขาเนี่ย ผมกินข้าวเขาผมก็อยากจะ เอาอะไรไปทำบุญบ้างประมาณนั้นซึ่งมันเป็นการทำบุญแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ บ้านผมเห็นขนาดใหญ่โตอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ว่ามีเงินนะครับแต่ว่ามันก็มีพอกินพอใช้ นะครับ แล้วบ้านที่สำโรงเนี่ย เมื่อสองปีที่แล้วนะครับตอนที่ผมลงมาที่นี่ใหม่ๆ ตอนที่ผมกลับจากเชียงรายเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ที่ไปเที่ยวกับพี่หมอฟ้าแล้วผมก็ขออนุญาตกลับบ้านนะครับ มาที่ร้อยเอ็ดแล้วผมไม่ได้กลับอีกนะครับแล้วผมลงมาที่นี่ ปีเนี่ยปีนั้นเนี่ย พ่อผมก็ได้ขายบ้านในหมู่บ้านเนี้ยที่ผมในหมู่บ้านที่เป็นห้องพักเนี้ย นะ ห้องพักที่ผมอยู่เนี่ยมันจะเป็นหมู่หมู่บ้านเก่านะครับมีบ้านของผมเป็นบ้านเก่านะครับซึ่งพ่อก็ได้ขายไปแล้วนะครับ ในราคาล้านสอง นะครับ ตามที่คนในหมู่บ้านเขาเล่าให้ผมฟังนะครับนะ แล้วผมก็เลยขอรถแต่มันไม่ได้ครบนะครับ รถ ก็เป็นรถเวฟได้มาซื้อสดก็จริงนะครับแต่เงินค่าน้ำมันไม่ให้เงินค่าข้าวไม่ให้ผมก็ต้องเอารถไปเข้ากับเงินติดล้อนะครับ ไปเข้าเงินติดล้อเพื่อที่ว่าจะได้เงินส่วนนั้นมามาใช้จ่ายในการไปทำงานเอาเงินไปกินข้าวซื้อเสื้อผ้านะครับซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อเครื่องใช้ต่างๆนะครับเพื่อความสะดวกสบายของผมนะครับ มันก็จะมีพัดลมเก่าที่พังนะครับอยู่ในนั้นนะครับ ก่อนที่ผมตอนที่ผมยังไม่ทันได้งานนะครับผมก็กินข้าววัดด่าน เดินไปกินข้าววัดหลวงตรงปทุมวนาราม ก็จะเห็นรูปภาพตัวดำๆนั่นนะครับนะ ก็ผมก็จะเดินจากสำโรงไปวัดปทุมวนารามตรงสยามพารากอน แล้วก็เดินกลับ สีผิวมันก็เลยดำนะครับนะ มันก็เลยผอมนะครับซึ่งมันเป็นระยะทางที่ไกล และน้ำน้ำดื่มอาหารมันก็ไม่เพียงพอนะครับ นะ แล้วผมก็เลยหยุดมาขอข้าววัดด่านขอข้าววัดด่านผมก็เลยอ้วนขึ้นนะครับผมได้ข้าวเสร็จผมก็เข้ามานอนกินข้าวนอนเล่นเกมนะครับประมาณนั้น นะก็จะอยู่แต่ในห้องอย่างเงี้ยนะครับทั้งวันนะครับ อ่าอันนี้ก็เจ็ดนาฬิกาแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปรงฟันอาบน้ำ เพื่อที่จะไปขอข้าวที่วัดด่านนะครับเพราะตอนเนี้ย งานวิ่งไม่ได้นะครับ แล้ว อ่า เนี่ยฮะ ทางอ่า ที่ผมบอกครับ เขาก็จะมายึดรถนะครับผมก็ หยุดรอนะครับเพื่อที่ให้เขามายึดรถแต่เขาก็ยังไม่มานะครับ ของทางเงินติดล้อนะครับนะเขาก็ยังไม่มานะฮะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ากระบวนการซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าเขาจะไม่ยึดรถนะครับพวกเงินติดล้อพวกนี้เขาจะไม่ยึดรถ ในโฆษณาที่ผมเคยเห็นนะครับแต่มันมีเหตุการณ์เนี้ยผมก็เลยรอดูว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับผมก็เลยติดตามดูพฤติกรรมนะครับถ้าเกิดว่าเขามายึดรถผมก็จะดูว่าใครที่แอบติดตามผมนะครับในโทรศัพท์ในนี่แล้วมี ลักษณะเหมือนกับพวก call center เพื่อที่จะปลดทรัพย์ผมบ้างนะครับผมก็จะค่อยๆลง YouTube ไปนะครับเพื่อที่ให้พี่ตำรวจเข้าไปไล่จับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะจับให้ผมหรือเปล่านะครับ เพราะ หนึ่งไม่สามารถพูดได้ พ่อแม่ก็มาพูดว่ากับทางแถวนี้ว่าผมมีประวัติรักษาในโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ ซึ่งมันก็มีประวัติคนแถวนี้บางบางคนเขาก็รู้นะครับแล้วเขาก็ไปพูดกันปากต่อปากนะครับว่า ผมอะ มีอาการทางจิตนะครับ เป็นพวกโรคจิตเวชต้องกินยาห้ามขาดยาประมาณนั้น และดูพฤติกรรมการทำงานของผมนะครับนะ และดู วิดีโอที่ผมทำขึ้นมาเพื่อลงไว้เป็นหลักฐาน ความรู้ความสามารถผมนะครับ มัน มีอาการทางจิตหรือเปล่านะครับนะ <laughs> คำพูดทุกอย่างวิดีโอทุกอย่างใช้ในการปกป้องและก็คุ้มครองตัวผมนะครับ นั่นคือสิทธิมนุษยชนของผมนะครับ